โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ครับเรามาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับ กับแมป Math Block นั่นเอง โอเค ซึ่งในแบบนี้ครับ จะต้องเนี่ยเราจะต้องเหยียบไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็เขาจะมีคำถามขึ้นมาให้ แล้วก็ต้องเหยียบตัวเลขให้ถูกต้องนะครับ โอเคมา1 บวก 1ได้2โอเค ไหนไหนไหนนี่นี่นี่2เหยียบ2โอเค รอดรอดรอด วันนี้เรามาฝึกสมองกันครับ9 9นี่นี่9 9 8 8 8อยู่ไหน8ที่เหยียบสบายมากเลย8ดูดิ เห็นปะ9 9ไหน9โอเค ตอนนี้เรายังรอดนะครับ5 5ไหนไหนอุ้ยอุ้ยไม่หมดอ๋อ ยังรอด ยังรอด โอเค 4 4 4อยู่ไหน โอเคเจอแล้วอุ้ยไม่โอเค10นี่โอเค5 5นี่ชิวๆอุ้ยเกือบเกือบโอเค3 3อยู่ไหนโอเควู้เกือบไปแล้ว3 3เกือบแล้วโอเคยังรอดนะครับ สมองผมยังไวอยู่8 8 8เฮ้ยพึ่งอย่าพึ่งเออ ทันทันเพื่อนเป็นไงบ้าง โอเค9 9 9ฮัลโหลฮัลโหล9 9โอ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยเพื่อนเรารอดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รอดโอเค มาดูเพื่อนเล่นกันดีกว่า Let's go เอออ๋อยัง5 5 เฮ้ยเฮ้ยโอเค มาถึงรอบแรกก็6 6 6อยู่ไหน6นี่นี่นี่เฮ้ยไม่ใช่นี่มัน5เฮ้ยเฮ้ย ยังรอด6นี่6 6ไม่ประมาทแล้ว จุจุ เรียบได้สบาย โอเค10 10 10อุ้ยรอบนี้เพื่อนลงมาเยอะมาก โอเค5นี่5นี่นี่เร็วเร็ว มานี่โอเค อ้าว ไปแล้ว7 7โอเค6 6 6นี่มันเลขซาตานแล้ว โอเค9 9 9อยู่ไหน9โอเคนี่ โอเค8เฮ้ย8อยู่ไหนอะเฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคเพื่อนยังรอดเพื่อนยังรอด เฮ้ยเพื่อนยังรอดอยู่ โหเวลามานับเร็วมาก เอาละ เฮ้ยเพื่อนยังรอดอยู่เลยโคตรเก่งอะ เอาครับ อ้าวร่วงไปแล้วคนหนึ่ง เย่วู้ คนที่ชนะ ซากาซากา Roblox ชนะได้เต้นนะ เคมารอบต่อไป เคมาทุกคน4 บวก 3ได้7 7ถึงขนาดว่าต้องคิดอะผม ชึบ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 วู้8 8 8แล้วต่อไป ต่อไป ต่อไป2อันนี้ง่ายครับ2วิ่งวนวิ่งวนโอเค มา 5 5โอ้โหสมองที่เราคิดช้ามากเลย โอเค รอดครับยังรอดโหล่วงไปเยอะมากเลย9 9โอเค9ชึบ โอเค มา2จึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บ ปึ๊บโอเค เอา โยนไปแล้ว อุ้ยเราอยู่บนคนเดียวเลยเก่งนะเนี่ย7 7 7 7ฮัลโหล7โอเค นี่ อาจจะได้รอบที่1ก็ได้รอบเนี้ยโอเคมา3โอเคมา3เหมือนเดิมโอเค9 9เฮ้ย9 9 9 9จุ๊บโอเคเกือบ9เหมือนเดิมโอเค8 8ฮัลโหล8 8อยู่ไหน8 5นี่5เลขอะไรอ่ะเดี๋ยว โอ้ โอเคล่วงมาแล้ว เมื่อกี้เผลอกดปุ่มทะ ไม่ทัน ไม่เป็นไร10 10 10 10 10โอเค แล้วกี่คนเนี่ย อุ้ย8 8 8 8 8เหมือนเดิมไหม ชึบโอเครอด เกือบไป เอาแล้วเอาแล้วไงเอา เอาแล้วเอาแล้วเวลาเริ่มน้อย9 9 9 9บอทัน โอ้คนนี้ชนะอีกแล้วอ่ะ แชมป์2สมัยเลย วู้โอเคสำหรับคลิปนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย